PPAINT FORD นะครับวันนี้ผมพาดูคันนี้เลยจะเป็น Ranger XLS ปี สองพันยี่สิบห้า โฉมใหม่ล่าสุดนี้ด้วย ตกแต่งมารอบคันหล่อๆแบบนี้เลยนะครับ ตัวนี้ก็ ราคาพิเศษอยู่อยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ปกติแล้ว เก้าแสนสองหมื่นสี่พัน บาทเลยนะ ตอนนี้ก็คุ้มเลยสำหรับตัว XLS เป็นกระบะยกสูงตัวเริ่มต้นนะครับ ยังไม่มีขับสี่นะ ตัวนี้ก็เกียร์อัตโนมัติ หก สปีด ตัวนี้ก็บอกได้เลยว่าขายดีมากๆเหมือนกันสำหรับตัว XLS นะครับ รถมีให้เลือก ตอนนี้ก็สีพื้นฐานละกัน จะเป็นสีดำ สีเทา สีขาว แล้วก็สีบรอนซ์นะครับ เลือกได้เลย อยากได้สีไหนจัดได้เลยนะครับ ผมมีพร้อมส่งมอบด้วย สำหรับตัว นี้ ราคา เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ จัดไฟแนนซ์เท่านั้น แล้วก็ยังไม่รวมชุดแต่งนะครับ ต้องแจ้งก่อนเลย ตัวนี้ก็ลูกค้าตกแต่งเพิ่มนะครับ เดี๋ยวผมพาดูเลยรอบคันแต่งอะไรมาบ้าง เดี๋ยวฝากนิดนึง ทิ้งเบอร์ไว้ด้านล่าง แล้วก็ไลน์แอดด้านขวามือข้างล่างนี้เลย สนใจรถ Ford แอดไลน์เข้ามาได้เลยครับ นี่เลยเริ่มต้นที่กระจังหน้า กระจังหน้า Ford ทรง Raptor นะครับ แต่ไม่ได้ใส่ชุด Raptor นะ ตัวนี้ก็ ใส่ได้เหมือนกัน กระจังหน้าทำสีได้ด้วย ไม่ว่าจะเป็นสีแดง สีเหลือง สีขาว สีม่วง จัดมาได้เลย ตัวนี้ก็จะทำสีดำด้านแบบนี้เลย แล้วก็มาพร้อมไฟสิวสามดวงแบบนี้เลยนะครับ ไฟสิวลูกค้าเลือกได้เลย ไม่ว่าจะเป็นสีขาวหรือว่าสีส้ม ครอบไฟหน้าใส่เสริมหล่อมาให้ด้วย ครอบไฟหน้ามีคำว่า Ranger ให้ด้วย จะพ่นสีดำก็ได้นะ เดี๋ยวทำคุมโทนดำให้ กันชนด้านหน้าเป็นกันชนเดิมนะครับ ตัวนี้ก็ไม่ได้ตกแต่งกันชนด้านหน้าเพิ่มเติม ในส่วนของตัวคิ้วซุ้มล้อ คิ้วซุ้มล้อเป็นคิ้วซุ้มล้อโป่งหกนิ้ว เลือกได้เลยว่าจะเอาคิ้วซุ้มล้อแบบไหนนะครับ ประมาณนี้เลย แล้วก็ ล้อแม็กเนี่ยมีหลายลายเลย ตัวนี้จะเป็น Galaxy นะครับ ไม่ว่าจะเป็น A Vampire Wake Force Lenso มีให้เยอะ มีเยอะมากๆ หรือว่าลูกค้ามีในใจเนี่ยส่งมาให้ผมได้เลยนะ เผื่อถ้าส่งไปให้แล้วไม่ถูกใจก็ส่งมาให้ผมก็ได้ เดี๋ยวผมหาให้นะครับ ตัวนี้รัดมากับยาง อาร์ ที สอง ตัวนี้หน้ายางใหญ่ใหญ่พอสมควรเลยนะ สองแปดห้าทับหกสิบ ขอบ สิบแปด ล้อเป็นขอบ สิบแปด นะครับ แล้วก็หน้ายางเนี่ยใหญ่พอสมควรเลย หน้ายางใหญ่ดียังไง ตัวนี้ก็เกาะถนนนะครับ ยิ่งหน้ายางใหญ่ยิ่งเกาะถนนกว่าเดิม ขับดีมากๆเลย แล้วก็ในส่วนของคิ้วกันศาสตร์ ตัวนี้ก็ติดตั้งจากศูนย์ของแท้ศูนย์ทุกชิ้น ในส่วนของราวหลังคาเนี่ย อันนี้ก็ลูกค้าชอบสไตล์ Wildtrak ก็จัดเป็นราวหลังคาสไตล์ Wildtrak ให้ ตัวนี้ไม่ได้เจาะไปกับตัวรถนะครับ ตัวนี้ก็ก็แค่ติดกาวไว้เฉยๆนะ ถ้าผมแนะนำ ไม่ค่อยแนะนำให้ติดเท่าไหร่นะครับ มันเป็นมันไม่ได้เจาะกับตัวรถอะผมกลัวมันไม่แข็งแรงอะครับคุณลูกค้า แล้วก็นี่เลย เบ้ามือจับ เบ้ารองมือจับ ตัวนี้ก็ กันรอยให้เรียบร้อยนะครับ ทั้ง สี่ ฝั่งเลย ใส่ออปชั่นเสริมนิดนึง ตัวนี้จะเป็น roll bar Wildtrak งานแท้ด้วย อ่างานนี้งานแท้นะครับ บอกได้เลยว่างานแท้ไม่ต้องเจาะกับตัวรถนะครับ ตัวนี้ก็ใส่ได้เลย roll bar Wildtrak ลูกค้าจะทำสีก็ได้นะ เดี๋ยวทำให้ อ่าประมาณนี้เลย แล้วก็ด้านหลังเปลี่ยนไฟท้าย ปกติแล้วไฟท้าย XLS นะครับ จะเป็นไฟท้ายหลอดฮาโลเจน ตัวนี้ก็เปลี่ยนเป็นไฟท้าย LED ให้เรียบร้อย เป็นแบบ full เลยนะครับ แล้วก็ใส่ข้อไฟท้ายเสริมหล่อมาให้ด้วย กันชนด้านหลังนะครับ อันเดิมเดิมแท้โรงงานเลย แล้วก็ตัวหนังสืออะคริลิกคำว่า Wildtrak ตัวนี้ก็ติดให้เรียบร้อยนะครับ ซื้อ XLS แต่อยากได้ Wildtrak ก็จัดไปเลย อ่าคุมโทน Wildtrak ไปเลย ประมาณนี้เลย รอบคันนะครับ ตัวนี้ก็ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ตกแต่งประมาณนี้เลยนะครับ ไม่รวมชุดแต่งนะ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ตัวนี้ก็ราคาพิเศษไปเลย ส่วนลดแสนกว่าเลยนะ แล้วก็ นี่เลย XLS โฉม สองพันยี่สิบห้า เบาะหนังด้วยนะครับ ราคาคุ้มค่าขายดีมากๆ ช่วงนี้จะเป็นช่วงมอเตอร์โชว์ปี สองพันยี่สิบห้า จัดตั้งแต่ที่ ยี่สิบหก มีนาคมถึง หก เมษายนนี้เลยนะครับ ก็ลูกค้าที่เข้ามาช่วงนี้ก็จะเป็นแคมเปญมอเตอร์โชว์ทั้งหมดเลย ตรงนี้ก็ไม่ต้องกังวลได้เลยซื้อขายออนไลน์ปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้นะครับ ราคาพิเศษ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ไม่รวมชุดแต่ง แล้วก็เฉพาะจัดไฟแนนซ์ ผมบอกได้เลยว่าถ้าลูกค้าทำตามเงื่อนไขที่ผมบอกเนี่ยซื้อคุ้มกว่าซื้อสดแน่นอนนะครับ บอกได้เลยประมาณนี้เลย เดี๋ยวผมทิ้งเบอร์ไว้ด้านล่าง แล้วก็ไลน์แอดด้านขวาล่างนี้เลย โทรเข้ามาติดต่อซื้อขายกันได้เลยนะครับ ก่อนไปผมรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe รอบหน้าผมจะมารีวิวรุ่นไหนรบกวนฝากกดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมถ้าจะมามอเตอร์โชว์โทรหาผมได้เลย เดี๋ยวผมพาชมบูธฟอร์ดนะครับ ว่ามีรถอะไรบ้าง แล้วก็แคมเปญสุดพิเศษไปเลย ผมไปรับถึงหน้าประตูเลยนะ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ